คุณเกลียดเด็กกระโปงไหมครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเกลียดหรือเปล่านะ แต่ผมนี่เกลียดมากเลย เด็กกระโปงคือพวกที่แบบว่า ไม่มีความรู้ ไม่รู้จักศึกษาหาความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ไม่ทำคิดเอาเอง แล้วก็ นะ เป็นอย่างนั้นน่ะเขาเรียกเด็กกระโปงครับ วันนี้ผมไปหารีวิวของตัว mini PC นะครับ ซึ่งดูมาหลายรุ่นเลย mini PC เปิดให้ดู ก็ดูพวก Intel nuc นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ HP เขาเรียก Z2 มั้ง mini แล้วก็ดู thinkcentre thinkstation อะไรเงี้ย เพราะว่า ข้อจำกัดของ Mac มันมีนะครับ คือมันบางทีมันใช้โปรแกรมไม่ได้ มันไม่มีโปรแกรมบน Mac อย่างเช่น cTrader เนี่ย มันเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเทรดนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีบน Mac แล้วก็มันสามารถใช้บนเว็บได้ก็จริง แต่มันจะไม่สามารถใช้บอทได้นะครับ ซึ่ง แม่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะ แล้วใช้บนเว็บนี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยคือมันช้า มันโหลดช้ามากเลยนะครับ ซึ่งผมก็มี PC เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนมาลง Linux แล้วนะครับ เพราะว่า โอ้โห Windows มันลิขสิทธิ์มันแพงมาก แล้วก็เครื่องนี้ซื้อมือสองมา ปัญหาก็คือ ทำไมรู้ไหมครับ มันเป็น Windows ปลอม แล้วไม่พอโดนเจ้าของเก่ารีโมทเครื่องเข้ามา รีโมทเครื่องเข้ามาก็คือสั่งรีโมทเดสก์ท็อป จากทางไกลจากบ้านเขาเข้ามาดูในเครื่องผมได้ โดยที่ขณะที่ผมกำลังใช้งานอยู่ คือไม่เหี้ยมากเลยนะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็เลยต้องลงเป็น Linux แทนนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าเนี่ยอันเนี้ย Windows ไม่ปลอดภัยอะครับ ผมก็เลยไม่รู้ทำยังไง แต่ว่าผมก็ใช้ Mac มานานแล้ว อย่างเครื่องรุ่นนี้ มันจะเป็นเครื่องรุ่นปี 2012 นะครับ Late 2012 ทุกวันนี้ยังใช้งานได้ ถ้าใช้งานทั่วไปไม่ตัดต่อไม่ทำรูปเนี่ยนะ ดีเลยนะครับสำหรับการตัดต่อเนี่ย ตัดต่อวิดีโอนะ ถ้าเป็น 1080p เนี่ยก็ตัดต่อ ลำบากแล้วนะ ถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ย ถ้าเป็น raw file นะ สัก 12 เมกะพิกเซลเนี่ย ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แต่มากกว่านั้นยากละ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันกล้องมัน 20-30 เมกะพิกเซลกันหมดแล้วเนอะ พวกนี้มันก็จะใช้งานยากนะครับ ผมจริงๆ ผมก็จะเล็งจะซื้อ M1 เหมือนกันนะครับ เพราะว่า M1 นี่แรงมาก ก็เทียบกับ i9 Gen 11 ได้เลยนะ ทั้งที่ราคามันเท่านี้ นะ ราคามันประมาณ 22,000 ถึง 30,000 ท่านเอง 23,000 ถึง 30,000 บาท ก็ซื้อได้แล้ว แต่ได้อะไรที่แรงพอๆกับ i9 เลยนะครับ Intel i9 Gen 11 นะ ก็เลย แต่ก็พอคราวนี้ไอ้ Intel Gen 12 ออกมา ผมก็เลยมาหาข้อมูล ปรากฏว่าเจออะไรเหี้ยแบบ มันไม่ใช่อ่ะ เขาก็บอกอย่างเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้แล้วโมโหจนขึ้นเลยนะครับ ทำไมรู้ไหม เขาบอกว่า Mac mini เครื่องใหญ่ สู้พวก mini PC พวกนี้ไม่ได้ mini พวก PC พวกนี้เครื่องเล็กกว่า นะกูแบบแม่งปัญญาอ่อนชิบหายเลยเนี่ยนะมันเป็นของ
Watt power supply.
อันนี้เป็นคลิปของ
That's one of the reasons they've been able to keep this small.
HP Z2 Mini G5 นะครับ
So you can expect a lot of mobile technology going into this.
เนี่ยคุณเห็นอะแดปเตอร์ที่เขาถือในมือไหม เช็ดแม่อันเบล
One of the things I am a little concerned about is how is
เลอร์ไอ้สัตว์ เฉพาะอะแดปเตอร์นะเนี่ย เข้าใจป่ะไอ้เหี้ยเนี่ยพวกเหี้ยนี่แม่งมั่วไอ้สัตว์ควายนี่แล้ว จริงๆอยู่ที่ว่า mini G5 เนี่ยเครื่องมันใหญ่เนาะ จริงๆมันมีอีกหลายรุ่นนะอันนี้เป็น Intel nuc 11 Pro นะครับ คุณดูนะถ้าเทียบกับมือของเขาดิ
Canyon comes with the same large 120 watt power brick as with Panther Canyon. I've got the ASUS PN50 power supply here, which is 90 watts, but is only about 40% the size of
ไอตัวที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันคือpower supply ของเนี่ยตัวนี้นะ Intel nuc แล้วเขาบอกว่า Mac แม่งเครื่องใหญ่โอ้โหแม่งกูแบบโอ้โหแม่งไอ้เหี้ยเป็นลูกเป็นหลานกูจะบินไปตบหน้าแม่งเลยนะกระโดดแม่งเอาตีนตบหน้าตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาได้ส้นตีนกูเลยเนี่ย แบบแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งสมองมันเป็นเหี้ยอะไรวะโอ้โหไม่เข้าใจนะแล้วมันจริงๆมันก็มีอีกหลายอย่างนะแต่ว่าผมพยายาม จะไม่จำแต่ว่าไอ้เรื่องอะแดปเตอร์เนี่ยผมจำได้เลยแล้วเข้ามาดูขนาดเครื่องจริงๆของเจ้า Mac mini นะครับเครื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมใช้ไปประมาณ เนี่ย10 ปีแล้วนะใช่ไหมเพราะว่ามันเครื่อง 2012 นี่ปีนี้ 2022 นะครับ มันก็ยังใช้งานได้อยู่เลยขนาดเครื่องก็อย่างที่เห็นจริงๆมันอาจจะดูใหญ่นะครับ แต่ว่ามันมี power supply อยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมไล่สายให้ดูเลยนะเนี่ยสายไฟ ดุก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 ไม่มีอันนี้มันเป็นของเครื่องโน้ตบุ๊กนะ เดี๋ยวผมปิดให้ดู ปั๊บ แล้วก็ เห็นนะ เนี่ย Mac ยังใช้ได้อยู่นะครับ มันเป็น ของเครื่องโน้ตบุ๊กนะ อันนี้เป็นสายของเครื่อง Mac mini นี่คืออันนี้ เข้าใจป่ะ ว่าแบบ เครื่องมันใหญ่อะเพราะมันมี power supply อยู่ข้างในนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าถ้าเป็น รุ่น M2 เนี่ยเขาอาจจะออกแบบมาเล็กกว่านี้แล้วก็ได้ สำหรับคนที่เห็นว่า อีกอย่างหนึ่งแม่งบอกว่า นักมีเวอร์เมาส์ VESA มาให้ติด VESA เข้ากับทีวีได้เลยเหี้ยอะไรของแม่งก็ไม่รู้ไอสัตว์กูแบบ อ่านแล้วแบบ เจ็ดแม่ควย มันจริงๆมันก็มีของ Macintosh เนี่ยผมใช้มานานแล้วใช้มาซื้อมาก่อนที่จะได้เครื่องอีกนะครับ ก็10 กว่าปีแล้วอันนี้เป็นตัวเมาส์ที่ทำให้มันเมาส์ติดเข้ากับฝาผนังได้ นะ แต่ราคาก็แพงเหมือนกันถ้าเป็นของพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ Apple นะ เพราะว่า ของมันดีกว่าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกว่าต้องดีอะ <laughs> แต่ว่า ราคามันจะแพงเพราะของมันเขาทำมาดีกว่านะประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคนที่คิดว่า ไม่ได้ใช้งานอะไรแบบจริงจังมากอะ ซื้อมือสองก็ได้แต่ว่ามือสองเนี่ย ถึง Mac มันจะ ดูคุณภาพดีนะแต่ว่ายังไงของมือสองก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ อย่างเพื่อนผมเคยได้ รับบริจาคมาแล้วกันนะ ก็ปรากฏว่าเครื่องแม่งก็รวน บริจาคให้กับองค์กรใหญ่เลยนะทำอยู่ในองค์กรใหญ่ เขาก็บริจาคกันก็ใช้มาไม่ได้รวนแล้วก็ผมก็เคยซื้อของมือสอง หลายครั้งที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้รวนคือไม่เอาของเสียมาขายอะไรประมาณนี้ขายมือสองก็ต้องระวังด้วย แต่จริงๆผมแนะนำเลยนะครับถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาก็ซื้อ M1 ไปเลยเพราะว่ามันแรงจริง เนาะM2 อาจจะแรงกว่า แต่ว่าต้องรออีกนานนะจะเป็นปีนะครับ ส่วนตัวแล้วเท่าที่อ่านมานะถ้าเป็นเรื่องกราฟิกการ์ดแต่มันเล่นเกมไม่ได้นะ Mac อ่ะ ถ้ากราฟิกการ์ดเนี่ย ถ้าเป็น M1 นี่น่าจะแรงเท่ากับประมาณ20 ซีรีส์นะครับแล้วก็ถ้าเป็น M1 Pro M1 Max อะไรเงี้ย น่าจะแรงเท่ากับ30 ซีรีส์นะครับแต่ว่ามันประหยัดไฟกว่าเรื่องนี้ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูก็แล้วกันนะครับแต่ว่าแม่งแบบเครื่องจริงๆเลยแม่งเครื่องแม่งใหญ่ ใส่เมาส์ Versa ไม่ได้มีนะอันเนี้ยเดี๋ยวหาเลยดีกว่า เนี่ย Apple Versa Mouse Mac Mini Mac mini Versa Visa เนี่ยเขาเรียก Visa เปล่าวะ เนี่ย มันมีไม่ใช่ไม่มีเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าราคาจะแพงหน่อยนะที่อันถูกๆอันนี้ก็700กว่าบาท ซึ่งก็เอาเรื่องกันนะ <laughs> แต่ถ้าแพงๆนี่ก็ 5,200 <laughs> ไอ้แต่ไม่ใช่อันนี้มันของไอ้นี่ Apple Display นะที่มัน 5,000 กว่าเนี่ย อันนี้ก็ 3,000 กว่าแล้วก็มีขาตั้งแนวตั้ง ซึ่งพวก mini PC เนี่ยถ้าเป็นของ Intel เนี่ยมันจะมีมาให้อันนี้เราต้องซื้อเองแล้วก็มีที่แขวนอะไรเงี้ยพวกของแม่งเยอะของเล่นเยอะไอ้เหี้ยนี่แบบมันไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วก็แบบประมาณแบบ อวดเก่งอวดฉลาดรู้ไปหมด โคตรแบบไอ้เหี้ยได้ยินแล้วกูแบบ กูไปตายเถอะ โอเควันนี้ก็มารีวิว Mac mini รุ่นเก่า 10 ปีที่แล้ว แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เครื่องนี้ผมเป็นเครื่อง custom นะครับ ก็ใช้ได้อะจนถึงทุกวันนี้เป็น i7 Quad เป็น Mac CPU ตอนนั้นเลย แล้วก็ใช้ SSD ค่า SSD อย่างเดียวตอนนั้นก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ดีกว่า <laughs> ไม่ได้ แต่ความจุไม่เท่าไหร่เอง ถ้าเทียบกับสมัยนี้ เท่าไหร่วะ 250 กิกะไบต์นะครับ 20,000 กว่าบาท ทุกวันนี้เขาซื้อกันเท่าไหร่เองนะ ประมาณ 1,000-2,000 ก็ซื้อได้เลยใช่ไหม250 ความเร็วก็พอๆกัน ตัวนี้ความเร็ว500 กิกนะ read write 500 กิก เดี๋ยวนี้มันถ้าM.2 นี่ที่เร็วๆมันประมาณ 2,000 กิกแล้วนะ ในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท โอเค ก็ ถ้าจะเอาเครื่องถูกๆก็ซื้อมือสองก็ได้แต่ดูดีๆนะครับ ซึ่งก็ดูดีๆก็ยากนะ ต้องไปลองนะ ก็ซื้อมือหนึ่งดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเอง แต่แรงมากๆ อย่างที่ผมบอกไปนะ แรง CPU แรงกว่า i9 การ์ดจอนี่แรงเท่ากับ 20 ซีรีส์ RTX นะ แล้วก็ถ้าเป็น M1 Pro หรือ M1 Max นี่แม่งยิ่งแรงกว่าใหญ่เลย การ์ดจอเทียบกับ 30 ได้เลย ทั้งที่ 30 ซีรีส์นี่ตัวหนึ่งเท่าไหร่ อย่างต่ำๆถูกๆ นี่ก็คือ 50,000 บาทใช่ไหม นะ 3060 นี่ก็ 50,000 แล้ว ถ้า 3090 ก็ประมาณแสนกว่าบาทเนาะ โอเค อันนี้รีวิวแต่เพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีจ้า